สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวอุ้งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่พี่จ๋างวดที่แล้วไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อ่างานเยอะเนาะแอดก็ เลิกงานดึกด้วยนะคะ วันนี้ วันนี้ตื่นแต่เช้า มาทำแนวทางให้นะคะอ่ะก่อนไปรับชมแนวทางเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะสูตรการคำนวณมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปเนาะมีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบสามารถผ่านได้เลย นะคะ อ่ะมาดูตัวเด่นกันเด้อพี่ๆจ๋า ไปไวหน่อยเนาะเดี๋ยวแอดก็ต้องออกไปทำงานนะคะ หากพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะสามารถแอดไลน์ตามที่ แอดเขียนไว้ให้ได้เลยนะคะของเรามีในในกลุ่มมีหุ้นเนาะ อ่าตั้งแต่ลาวเอ็กซ์ต้าถึงดาวโจนส์เลยประมาณสามสิบหุ้นนะคะพี่ๆจ๋าแต่ว่าหน้าช่องแอดลงแค่หน่อยลาวนะคะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ก็ต้องทำรัฐบาลไทยอีกนะคะรัฐบาลไทย รอบที่แล้วก็มาใน เจ็ดเน้นไปที่เจ็ด แต่เจาะพลาดนะคะเจาะพลาดไม่เอาเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ อ่ะกลับมาที่รัฐบาลเรา ของเรานะคะ สำหรับตัวเด่นของแอดนะคะแอดให้เด่นไปที่หก สาม เด่นหกเด่นสาม แล้วก็ศูนย์นะคะพี่ๆจ๋าอ่ะวิ่งรูทที่หกนะคะวิ่งรูทที่หก หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่นะคะ อย่าลืมนะสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆเนาะเพราะว่าแอดก็ลงคลิปไม่เป็นเวลานะคะ อ่ะมาต่อกันที่ ตัวรูดของเรา หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะคะอ่ะ ระวังไปที่หกนี่แหละหกมาแล้วมาอีกได้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกัน ว่าจะเน้นไปในตัวไหน หกศูนย์นะคะ หกสอง หกสาม หกสี่ หกเจ็ด แล้วก็หกเก้านะคะ สายเบิ้ลอย่าลืมนะหกหกนะคะ อย่าลืมนะหกหกอ่ะที่ตัวที่ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะคะ ย้ำนะคะ แอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่ๆจ๋า อ่าก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ